โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม HKMK เหมือนเดิมนะครับวันนี้เกม Free Fire นะครับวันนี้ก็ ไม่วันนี้ก็เกาะสวรรค์เก่าจะหายไปแล้วนะครับหนึ่งมกราเนาะ เกาะสวรรค์ใหม่ นะครับวันนี้เราก็จะมาปิดปิดท้ายเกาะสวรรค์เก่ากันเองนะครับ ไปเราไปเจอกันในเกมไป โอเคนะครับตอนนี้ก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยละ เดี๋ยวไหนดี ไป หอดูดาวแล้วกันถึงไหมเนี่ย ไม่เป็นไรดีดตรงนี้ไปก็ได้ ดีดตรงนี้ไปก็น่าจะถึง โอเคดีดไปละกัน ไป หอดูดาวไป ถึงไหมนะ ถึงอยู่ถึงอยู่ นั่นละ ไปเลยฟาร์มของยาวๆโอ้ยลูกซองโอ้โหเก็บเสียงอีกละ ดวงดีไปไหนได้เก็บเสียงแล้วเนี่ย เฮ้ยบาเลตหรอเอาบาเลตก่อนนะ โทษทีพอดีรอบนี้อยากเล่นบาเลต ไม่รู้เป็นไรอยากเล่นบาเลต ทีผู้วงฟ้ามีบาเลตอยู่แล้ว ฟาร์มาร์ทไม่เล่นน่ะ โอ้ ยู พี ยู เอ็ม พี วีเอสของแต่ง ยังไม่อยากแตะเลย เอาไปก่อน หมวกสี่ อืมกระเป๋าไม่มีเลย นี่ไงลูกซอง พวง โอ้โหไอวอล อ่ะทิ้งไป นี่ไงได้กระเป๋าสองสองละ สองควงเยอะจริง ฟาร์มไปยาวๆ ไม่ต้องห่วงอะไร ระวังคนไว้ก็พอ ไอวอลสามลูกสี่ลูก สี่ลูกอ่ะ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 อ้าว คิดว่าเก็บไม่ได้ ห้าลูกไอวอล คิดว่าหกลูก อ่ะหกลูก โอเคตอนนี้เหลือสิบแปดคน ทำไมคนมันยุบไวจัง เอาคูณที่ติดไป โอเคตอนนี้ของน่าจะฟูลแล้วล่ะ ก็ตอนนี้ไปฟาร์มแป๊บเดียว ของย่างฟูเลย เหมือนข้างหน้าจะมีคนนะ ข้างหน้า ข้างหน้า ข้างหน้ายังไง เหมือนเขาจะเห็นเราปะ อ่ะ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  กินเห็ดอย่างงี้ ไม่ระวังตัวเลยนะเราอะ บอกแล้ว อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลา อยากเล่น เอ เอ็น นะ แต่ไม่เอาอะ พัก เอ เอ็น ไว้ พัก เอ เอ็น ไว้ก่อน ไม่ระวังอะไรเลยเรา ไปต่อยาวๆ ยาวยาวไปยาวไปรอบนี้ ต้องร่อนเก็บไป เครื่องร่อนรู้สึกมันเล่น ข้างหน้ามีศพ มีคนไหมฮะ มีคนไหมอ่ะ ตรงนี้น่าจะถูกปะทะกันอย่างหนัก สามศพสี่ศพเลย เจออีกศพนึงละ เอส วี ดี ไม่เล่นอ่ะ ตอนนี้เหลือสิบสองคนนะครับ ไปยาวๆ เปิดสกิลวิ่ง เล่นแบบ super safe ไปกลับไว้สักหน่อย ตอนนี้เจอคน โดนไปหนึ่งนัด ยังไง ยังไง เจ็บ เจ็บ เจ็บอยู่ แตก บอกแล้วอย่าประมาท ที่ดรอปข้างหน้า คนเหลือเก้าคนแล้วนะครับตอนนี้ เอ็ม เจ็ดเก้า ยังไม่เล่นอ่ะ ตอนนี้ได้เกาะสี่กับหมวกสี่ โอเค ตอนนี้น่าจะฟูลเต็มที่แล้วของ ข้างหน้าเหมือนมีคน ปะทะกันอยู่ด้วย อืม วิ่งพ้นไปได้ อยู่บนบนบ้านกลาง โอ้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  โดนสองทางครับคุณผู้ชม ไม่เป็นไร งั้นคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไป บ๊ายบาย ไปละ